พี่น็อต นี่มันอะไรกันอะ เนี่ยนะเหรอ การประชุมกับคู่ค้าที่พี่บอกอะ
ก็ใช่นะสิพิมพ์ นี่พิมพ์ พี่บอกพิมพ์แล้วว่าพิมพ์มันไม่ต้องมา อีกอย่างพี่บอกให้พิมพ์ไปรอข้างล่างพิมพ์ก็ไม่ฟังพี่อีกแล้วจะให้พี่ทำไงอะฮะ ให้หนู หนูนวดให้พี่ต่อเลยนะไม่ต้องเกรงใจ เอางี้ไหมพิมพ์ ถ้าพี่นวดเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่จะพาพิมพ์ไปเที่ยวโอเคไหม
นี่พี่น็อต ฉันอยู่ต่อหน้าพี่แบบเนี้ยพี่ยังจะให้มันนวดต่ออีกเหรอทำไมไม่ลุกมาคุยกับฉันดีๆ
นี่พิมพ์ถ้าพิมพ์จะเป็นแบบนี้เนี่ย ลงไปรอพี่ข้างล่างดีกว่าไหม
ฉันไม่ไปไหนทั้งนั้นแหละ
ไม่ไปไหนทั้งนั้นเหรอ นี่ ฉันบอกให้เธอลงไปรอข้างล่าง เธอกล้าขัดคำสั่งฉันเหรอฮะ ต้องใช้ความแรงใช่ไหมฮะ
นี่ต้องทำถึงขนาดนี้เลยเหรอ ฉันไปก็ได้ นี่ค่ะพี่น็อต นี่ค่ะขนมที่พี่อยากกิน
ไปได้เลยไป
โหน็อต ถ้าเกิดเรื่องแบบนี้เมียกูรู้ขึ้นมานะ ตายกูโลกแตกตายแน่เลยเนี่ย
แต่เรื่องแบบนี้มันไม่ทางเกิดขึ้นกับกูหรอกเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าพ่อแม่มันนะอยู่ตั้งไกลแถมโทรศัพท์อะไรก็ไม่มีเรียกว่าใช้ไม่เป็นเลยดีกว่า ถ้ามันจะติดต่ออะไรไปหาพ่อแม่มันนะก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะติดต่อ มันมีทางหรอก นี่นี่ เดี๋ยวกูอ่ะจะทำอะไรให้มึงดู เพม ทำอะไรวะฮะ นี่ ฉันกับเพื่อนของฉันเนี่ยหิวข้าวจะตายอยู่แล้วนะรีบๆทำข้าวมาด่วนเลย
ค่ะจะรีบทำเดี๋ยวนี้ค่ะ
ไอ้น็อตมึงนี่สุดยอดจังเลยมึงทำยังไงวะเนี่ย โหเมียมึงเชื่องอย่างกับหมาน็อต
กูบอกมึงแล้วไงแค่เราต้องเป็นผู้ชายแท้จริงอะแต่คอกให้หน่อยเสียงดังให้หน่อยแค่นี้มันก็ยอมแล้ว เป็นไงเชื่ออย่างกับหมาเลย
ไปลองใช้บ้าง
ไม่ต้องห่วงเลยเดี๋ยววันนี้กูจะพาไปเที่ยวหมอนวดร้านหมอนวด
พี่น็อต พี่น็อต ฉันปวดท้องมากๆเลยอะพี่ พี่พาฉันไปโรงพยาบาลหน่อยได้ไหม
น็อตเอาไงวะสรุปไปไม่ไป
เออ งั้นไอ้ปันมึงไปรอกูหน้าบ้าน เดี๋ยวกูเคลียร์ปัญหากับเมียกูเดี๋ยวกูตามไป
โอเคโอเคได้
ส่วนเธอมานี่เลย
โอ๊ย
มานี่
พี่น็อต
มานี่เลย มานี่เลยมานี่มานี่เลยเป็นอะไรอะฮะไม่เห็นอะอยู่กับเพื่อนอะเป็นอะไรเจ็บตรงไหนฮะ
พี่น็อต ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยอะพี่พาฉันไปโรงพยาบาลหน่อยได้ไหม
พิมพ์ พี่บอกเธอแล้วไงว่าวันนี้พี่ไม่ว่างนี่พี่ยุ่งไม่เห็นเลยไงว่าไอ้ปั่นเพื่อนพี่มันมาหาที่บ้านเดี๋ยวพี่ต้องไปทำธุระกับมันข้างนอกอีก พี่ไม่ว่างนะถ้าเธออยากไปโรงพยาบาลนักแล้วก็โทรหาเพื่อนของเธอเนี่ยให้ไปส่งแล้วกัน
ฉันไม่มีเพื่อน ไม่มีคนรู้จักหรอกนะ
ก็เพราะแบบนี้ไงก็เพราะว่าเธอเนี่ยมัวแต่อยู่ในบ้านไม่ออกไปเจอสังคมข้างนอกฉันบอกให้เธอไปเที่ยวเธอก็ไม่ไปนี่แล้วมาทีอย่างเงี้ยเรียกให้ฉันไปส่งนั่นเหรอฉันไม่ไปหรอกนะ โทรมาเนี่ย ฮัลโหลบ้าน เออจะออกไปแค่นี้นะโอเคโอเค เนี่ยแล้วก็อย่าลืมซักเสื้อผ้าด้วยล่ะไอ เสื้อเชิ้ตสีขาวอะวันพรุ่งนี้อะฉันต้องใส่ไปประชุมเข้าใจนะอย่าลืม
ยายพิมพ์ ได้ข่าวว่าผัวแกเนี่ยเป็นคนเหนือเหรอ
เออใช่ครับ
แกจะมีปัญญาเลี้ยงลูกฉันเหรอ ดูก็รู้แล้วว่ามีเงินอ่ะ
พ่อคะ พิมพ์ก็บอกแล้วไงคะว่าพี่น็อตอะเขาเป็นคนขยัน ถึงวันนี้จะไม่มีอะวันข้างหน้าเราต้องมีแน่นอนค่ะ
ใช่ครับพ่อ พ่อครับ พ่อไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับ ผมจะ ปกป้องแล้วก็ดูแลลูกสาวพ่อเป็นอย่างดีเลยครับ แล้วผมขอสัญญาคุณพ่อกับคุณแม่ไว้เลยนะครับว่าผมเนี่ยจะตั้งใจทำงานหาเงิน เพื่อที่จะมาดูแลพิมพ์อย่างดีครับ
พี่น็อตพูดจริงเหรอ
พูดจริงสิจ๊ะ แล้วก็ไอ้เสื้อเชิ้ตสีขาวอะต้องซักมือเท่านั้นนะ อย่าซักเครื่องเพราะว่ามันเสื้อแบรนด์เนมเข้าใจนะเดี๋ยวเสื้อมันพัง ฝากด้วยอย่าลืมอะ
พูดจบยัง ฉันทนพี่ไม่ไหวแล้วนะ ฉันจะหย่ากับพี่ เอาไปเซ็นด้วย
อย่าเลยพิมพ์เออ พิมพ์พิมพ์ พิมพ์พิมพ์ พี่ว่าพิมพ์อย่าหย่าพี่นะคือว่า ลูกอะลูกถ้าพิมพ์หย่ากับพี่อะแล้วลูกจะอยู่ยังไงอะตอนนี้ลูกเรา เดือนไม่ไม่กี่เดือนเองนะพิมพ์นี่พิมพ์พี่พี่ขอร้องนะพิมพ์อย่าหย่ากับพี่เลยถ้าพิมพ์หย่ากับพี่แล้วลูกอะลูกลูกก็จะเป็นเด็กกำพร้าดีไม่ดีเนี่ยอาจจะเป็นกำพร้าแม่เลยก็ได้นะ พิมพ์พิมพ์ไม่เลิกกับพี่นะพิมพ์พี่ขอโทษนะ พี่สัญญาว่าพี่จะไม่ทำแบบนี้อีก พี่ขอโทษนะ
นี่พี่น็อต พี่ลืมสิ่งที่พี่เคยทำกับฉันไว้แล้วเหรอ ผู้ชายแบบพี่อะไม่มีวันเจอคนแบบฉันอีกหรอก อย่าลืมเซ็นให้ด้วยนะ
พิมพ์พิมพ์กลับมาก่อนพิมพ์โอ้โอ้